สวัสดีครับ สวัสดีกับเพจเถียงนาน้อย พี่ตี้น้องมินบายมั่งมีฟาร์มเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปเอาหญ้ายามมื้อเช้าครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตก ฝนตกบ่แฮงดอก ฝนตกริน ก็เลยทำการเกี่ยวมือเอาอยู่ในแปลงเจ้าของนี่แหละ บัดทีนี้ยามมื้อแลง มื้อแลงก็เลยตื่มครับบัดนี้ ตื่มหญ้าแพงโกล่าเจ้าของนี่แหละครับ แอดมินเพิ่นปลูกไว้ครับ ดีๆ แล้วเพิ่นก็ได้ เพิ่นปลูกไว้ บัดทีนี้เพิ่นเป็นผู้มาตัดตอแรกครับ เพิ่นก็เลยว่า อันตอสองนี่เป็นตาตัดแล้วเด้อลุง เพิ่นว่า ก็เลยตัดครับบัดนี้ นี่แหละครับ คือตอสองของแพงโกล่า แอดมินเพิ่นมาปลูกไว้ครับ งามอยู่ครับ อันนี้เป็นหญ้าคันแทเด้อครับเด้อ เป็นหญ้าคา หญ้าหนามยุบยอบครับ อันนี้ก็สิเป็นรวมๆ กัน หม่องนี้ก็รวมคือกันครับ บ่แม่นบ่รวม หม่องนี้ก็รวมเหมือนกัน แต่ว่าหม่องนี้สิมีแพงโกล่าปนครับ หม่องหั้นบ่มี หม่องนี้มีครับ นี่ครับ ความยาวเพิ่นก็สิได้อยู่ประมาณ คันแม่นหญ้าหวายก็สิ 50 เซนพุ้นล่ะครับ จนออกดอกพุ้นครับ แต่ว่าคันหญ้าไข่เขียด หญ้าฮังกา ไส้ปลาไหลนี่อยู่ประมาณ 30 เซนครับ แพงโกล่าก็สิอยู่ประมาณจัก 25 30 คือกัน ครับ เป็นหญ้ารวมๆ ครับ ตอนนี้กำลังทำการแบกให้น้องๆ เพิ่นได้กิน กินตอนบ่ายนี่นะครับ เพราะว่ามื้อเช้าได้ไปแล้ว กินแล้วก็นอน นอนตื่นแล้วก็มากินบาดนี้ สำบายครับ มีหน้าที่อ้วนอย่างเดียวครับ นี่ครับ ได้การ ได้โกย ได้หาบ ได้แบกเอาครับ เพราะว่าอยู่นี่เฮาปลูกไว้ใกล้คอก บ่ต้องใช้ยานพาหนะ แบกให้กินเลย งามดีอยู่ครับ บัดนี้สิเป็นตอสามเด้อครับเด้อ คันโป่งบาดที่นี่ ตอสามสิงามกว่าเก่าว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเด้นี่ แอดมินเพิ่นว่าไว้ ก็บอกนำเพิ่นไปล่ะ บัดที่นี่ก็สิได้หว่านปุ๋ยครับ ฝนตกมาก็สิได้หว่านปุ๋ย อันนี้คือคุณพ่อเด้อครับเด้อ คุณปู่แอดผู้ทรงพลัง คุณปู่ผู้ทรงพลัง นี่คือบรรยากาศรอบๆ ครับ ป่าเขา ในนามีปลา ในนามีเขา อีปูกับบักหอยนำครับ ปนกันไป นี่ครับ เก็บบรรยากาศมาฝากภายในฟาร์ม บรรยากาศแลงๆ ครับ 4 โมงแลงพอดี กับหญ้ารอบค่ำ ครับผม ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ